ดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
จะมาทำ challenge ใครเอ้ย challenge
ใครหัวเราะก่อนคนนั้นแพ้ดูหนังตลกนะ
นี่ดูดูพวกนี้ ดูคลิปในโทรศัพท์ มาเราจะมาเริ่มดู
เราถือเอาเลยเนาะ
เออลองเออถือเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวปรับกล้องขึ้นมาหน่อยนิดนึง น้องพายเหยียบเหยียบมานี่ก่อน อันนี้แหละ
เสียคนละหนึ่งแต้ม
เสียแล้วหนึ่งเอ้ย
สั่นก็ได้ดีดีแก่ๆเลย
ใช่อะ
เสียสองแต้ม
เออมันมีแต่ตลกหมดเลยอ่ะ อ๋อ อะไรล่ะ
พี่สามหนูสองเดี๋ยวเดี๋ยวมา หนูสองพี่
อย่านี่โคตรโรคจิตเลยวะ
อะไรเนี่ยหัวหินคน
เอา
มันคนอะไร อ่าเดี๋ยวขอข้าว
เออดูกันดูกัน
พี่สี่หนูสอง
มันลื่น
พอดูเด้อไป
เอา ไม่เห็นตลกเลย
พี่สี่สี่หนูสอง อ
เหีียมันเลย อีเหี้ย
อะไร เช็คหกอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวตำกันบ่บัดนี้ แหกปากอ่าแบบนี้ พี่ฟี่ฮะ
อะไรพี่ทำอะไร
พี่
อ๋อตาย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 
อุ้มกันไว้
โอ้ยอีวันทำอะไรนะ เอียอ่าน้องพลอยสามพี่สี่
ดูเลย
อะไรไม่รู้มันคนลามกเลยอะ อะไร ดูด้วยกันห้ามขี้โกง
ถ้าแบบอะไรถ้าแบบอะไร
ไม่เป็นไร
อย่างนี้ก็แพ้นะ ไม่ไม่แพ้
น้องพลอย
ไม่
น้องพลอยหัวเราะแรงคนละสีแล้วนะคนละสีแล้ว
ดูตลก
คนละสีแล้ว คลิปอันนี้มีกี่นาทีมีสิบสองนาที
เราไม่สนใจเลยโอเค เลยนะ
ขอเขียนหน่อย
ป้า รถรถรถ ป้า
มันจะมันจะถอยหลังเข้ามาแบบนี้
อืม อันเดิมอ่ะ
เอาอันเดิม
เสื้อหลุดค่ะ
หงายหลังซะเนาะ
ยังไง
หงายหน้า
ใช่จ้ะ
เอาสะดุดขันอะไร คนละสีเลยเด้อ
ป้าที่สุด
อะไร โอ้ยสะดุดอะไร
โอ้ยดังเลย
อุ้ย รู้ผู้หญิงแบบเก่ง เอาขาลงไหนค่ะจะจะไม่เห็นหรอก
มันเราไม่ได้ดูหนัง
เว้ย
ไม่เป็นไร
เป็นนะคะอุ้ย
อันแรกมีแต่ตลกกลับไปแรกไหม
เอา
เนาะกลับไปแรกไหม
อืม ไม่ จะกลับไปทำไม คลิปมันจะยาว
ไม่ว่าผม โอเค ไม่มี โอ้ยตก
มันเล่นสกี โอ้ตกนะคะ
ตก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 
ตกตกตกโอ้ดันไปทาง
ไปไปเขียว
โอ้ชั่งน้ำหนัก โพ
น่าจะจับไปด้วยเนาะ
อืม เอา
ก็จะจะไปทำอะไรอย่างนั้น
อืม โอ้ย
อุ้ยโดนโดนโดนตลอด อ๋อ
เออทำไมมันชอบได้แต่อันนี้เนาะ
มันจะเจ็บเนาะโดนหลายครั้ง
อืม
ตายด้วย ทำไมมีแต่อันนี้อ่ะ มีแต่ประเทศอื่นเนาะ
ประเทศเรามันทำไม่เป็น
ทำไม่ค่ะ
หนาไม่แต่อันนี้เนาะ
ไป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  โอ้ย
เอา
มีแต่เครื่องแบบนี้ มีแต่เครื่องแบบนี้ทุกคน เร็วเร็วเร็ว เสียงรถก็ดังไปด้วย
มา มาพอดีว่ารถเขาเจ้าจอดทำงานอยู่เพราะว่ามันดังอุ้ยหมูโต๊ดหมูโต๊ด
ไม่มี
ปรับกล้อง มาดูต่อเลย
ตอนนี้ถึงตอนนี้นะ ได้สี่เท่าเท่ากันนะ มา
อ่าเราได้สี่ค่ะค่ะเดี๋ยวขึ้นหน่อย
ดูต่อ เบิ้งหลังเอ้า
ตรงนี้ดิ
เอ้า
ไม่ใช่ขึ้นก่อน
ไม่นี่แหละ
เออนี่เดถึงตรงนี้อ่ะ
นี่แหละ ตายจริง ไปอยู่ไหน น้ำ
อุ้ย โอ้โห มันตลกแต่เราไม่ตลกเลยอะ อุ้ย ลูกออสนอ ปู จบ อ้าวไม่จบอีก
จบแล้วสี่เท่า เท่ากันไม่มีใครชนะ
ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ จบ
เลย
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อยู่กับ challenge ห้ามขำนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้แบบบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย บาย กด <laughs>